สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมนะครับผมบนทาง ช่องศักดิ์หวยพารวยชาแนลนะครับผม วันนี้นะครับผมทางช่องนะครับผมของแอดมินเองนะครับผมก็ มีสูตรหวยนะครับผมฮานอยนะครับผม2เม็ดนะครับผมประจำวันที่10นะครับผม เดือน8นะครับ64นะครับผมมาให้พี่น้องทุกท่านนะครับผมได้เข้ามาติดตามมารับชมเพื่อเสี่ยง นำไปเสี่ยงโชคนะครับผมหรือว่า เข้ามารับชมนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมจะเข้าไปติดตามไปรับชมนะครับผมชุดหวยแต่ละชุดนะครับผมที่แอดมินนะครับผมได้วางไว้นะครับผมเป็นสูตรฮานอยนะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับผมชี้แจงนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ทางช่องเรานะครับผมก็ เป็นเพียงสื่อกลางนะครับผม เป็นเพียงสื่อกลางนะครับผม ที่ทำสูตรแนวทางหวยนะครับผมทั้ง หวยฮานอยนะครับหวยลาวนะครับผมแล้วก็หวยรัฐบาลไทยนะครับผม ก็เป็นสื่อกลางนะครับผมที่นำมาเสนอให้พี่น้องทุกท่านได้รับชมนะครับผม ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องนะครับผมก็ไม่ได้ สนับสนุนให้ ทำการหรือเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้ติดตามได้รับชมกันนะครับผม เด็กที่ต่ำกว่า 18 ปีนะครับผมควรที่จะมีผู้ใหญ่นะครับผมให้คำแนะนำทุกครั้งที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมทางช่องนะครับผมก็มีตัวเด่นให้มานะครับเป็นสูตรหวยฮานอย2เม็ดนะครับผมก็เด่น9นะครับผมแล้วก็เด่น0นะครับผม วิ่งลูดนะครับฟันก็ให้ 9 9 9 9 9 เลยนะครับผมเน้นมากๆเลยครับวันนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมฮานอยนะครับผมยังไงก็มี9มานะครับผมแอดมินมั่นใจ ว่ามี9มานะครับผม ก็ยังไงก็ลองศึกษาลองติดตามลองรับชมกันดูนะครับผมส่วนที่แอดมินวางมานะครับผมตัวที่เด่นตัวแรกนะครับผมเด่น9นะครับผมก็มี91นะครับผม93นะครับผม95นะครับผมแล้วก็96นะครับผม98 99นะครับผม ส่วนเด่นอีกตัวนะครับผมแอดมินให้0นะครับผมก็มี02นะครับผม03 04 05นะครับผม06นะครับผมแล้วก็08นะครับผมอย่าลืมนะครับผมกลับด้วยนะครับหวยที่เราวางแอดมินวางให้นะครับผม กลับด้วยนะครับผมไม่แน่นะครับผมอาจจะมาตรงๆหรือว่าอาจจะเป็นตัวกลับก็ได้นะครับผมเนาะ ขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมให้ FC ทุกท่านนะครับที่ฟังอาจจะไม่ทันนะครับผมเนาะ แอดมินวางให้เป็นเด่น9กับเด่น0นะครับผมวิ่งลูดฟันนะครับผมเน้นตัวเดียวนะครับ9เลยนะครับผมเนาะ ส่วน2ตัวนะครับผมแอดมินวางมาตัวแรกนะครับผมเด่น9นะครับแอดมินให้ 9 1 9 3นะครับผม95 96 98 99นะครับตัวที่ขีดเส้นไว้เป็นตัวที่แอดมินนะครับผม ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับว่าชุดนี้ตัวที่ ขีดเส้นไว้นะครับมีโอกาสมาสูงมากๆนะครับตัวที่ชื่นชอบนะครับผม ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมพี่น้องแต่ที่พี่น้องFC ของผมที่เข้ามาแล้วนะครับอาจจะชื่นชอบตัวอื่นแตกต่างจาก ของแอดมินเองนะครับผมก็ไม่ว่ากันนะครับผมเนาะ ส่วนอีก ตัวนะครับผมที่เด่นนะครับก็มี 02 03 04 05นะครับผม06 08นะครับผมอย่าลืมนะครับอีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกลับด้วยนะครับผมให้ทุกท่าน เข้ามาติดตามมารับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมซึ่งนะครับตัวเลขทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ตัวเลขมีโอกาสทั้งจะเข้านะครับผมมีโอกาสทั้งจะหลุดนะครับผมก็ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมในการติดตามรับชมนะครับผม ช่องเรานะครับผมเป็นเพียงสื่อกลางนะครับผมที่นำ ทำสูตรแนวทางมาให้ทุกท่านนะครับผมได้ติดตามได้รับชมนะครับผม ถ้าทุกท่านนะครับท่านใดนะครับผมมีข้อเสนอแนะนะครับผมหรืออยากจะ ให้ทางช่องนะครับผมทำสูตรหวย สูตรไหนนะครับบ่อยๆนะครับผมสูตรหรือจะว่าหวยลาวนะครับผมหรือว่ารัฐบาลไทยนะครับผมก็ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมฝากให้ทุกท่านนะครับผมเข้ามารับชมนะครับผม ก่อนออกไปด้วยนะครับที่ FC ใหม่นะครับที่เข้ามานะครับผมยังไม่ได้ กดติดตามนะครับผมแอดมินฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดกระดิ่งไว้นะครับผมสำหรับ FC ใหม่นะครับผมจะไม่ได้พลาดแนวทางหรือว่าสูตรใหม่ๆจากทาง ศักดิ์พารวยนะครับผม Channel นะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็มีผู้ติดตามนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะ พอสมควรนะครับผมยังไงก็เราไม่หยุดพัฒนาช่องนะครับผมหรือแนวทางนะครับผม ของเราให้หยุดเพียงแค่นี้นะครับผมยังไงเราก็ต้องพัฒนาช่องนะครับหรือว่าสูตรแนวทาง ดีๆให้พี่น้องนะครับให้ FC ท่านได้ติดตามได้รับชมกันต่อไปนะครับผม ทางเรานะครับผมก็ จะพยายามพัฒนาหรือว่าหาสูตรนะครับผมหวยนะครับผมมาให้พี่น้องเราได้ติดตามรับชมกัน นะครับผมเป็น ทุกแนวทางนะครับผมทั้ง ฮานอยนะครับผมหวยลาวนะครับหวยไทยนะครับผม หวยไทยก็รออีกไม่นานนะครับผมวันนี้ก็วันที่10นะครับผมอีกประมาณ 5-6 วันนะครับผมก่อนหวยออกประมาณวัน2วันนะครับผมแอดมินจะวางสูตรหวยไทยนะครับผมรัฐบาลไทยให้ทุกท่านได้ติดตามทั้ง3ตัวและ2ตัวนะครับผม แล้วก็นะครับผม หวยลาวนะครับผมเมื่อวานนะครับผมแอดมินก็ติดธุระด่วนนะครับเลยลงให้ไม่ทันนะครับผมก็กราบขอโทษขออภัย FC ทุกท่านที่ รอติดตามสูตรนะครับผมเพราะงวดก่อนหน้านี้นะครับผมแอดมินวางให้นะครับ ให้เข้านะครับผมให้เด่น5วิ่ง5นะครับวิ่งลูดวิ่งฟัน5นะครับผมเข้ามาเต็มๆนะครับสำหรับสูตรหวยลาวนะครับผมก็งวดที่แล้วนะครับล่าสุดนะครับแอดมินติดธุระด่วนนะครับเลยไม่สามารถที่จะลงให้ FC ได้ดูทันก็กราบขอโทษขออภัยนะครับผม FC ทุกท่านด้วยนะครับผมยังไงก็ งวดหน้านะครับผมวันพฤหัสนะครับผมแอดมินก็จะไม่พลาดในการ ลงแนวทางให้ FC ได้ติดตามกันต่อนะครับผมแต่สำหรับวันนี้นะครับผม แอดมินจะลงหวยฮานอยให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันก่อนนะครับผมก่อนจะถึงหวยลาวหรือหวยรัฐบาลไทยนะครับผมเราก็ มาลุ้นกันที่หวยลาวก่อนนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับผมก่อนที่จะ ปิดคลิปแนวทางฮานอยไปนะครับผมแอดมินก็กราบ ขออนุญาตนะครับผม ให้พี่น้องทุกท่านนะครับผมช่วงนี้นะครับผม ก็เป็นช่วงที่โรคนะครับโควิดนะครับเป็นโควิด ระบาดนะครับผมค่อนข้างที่จะหนักนะครับช่วงนี้นะครับผมก็อยากให้ FC ทุกท่านนะครับผมก็ดูแลตัวเองนะครับผม ก็ มีอะไรที่เราจะ รับประทานเพื่อให้สุขภาพเราแข็งแรงได้นะครับผมเราก็ลองศึกษาดูนะครับผม ก็ สมุนไพรเรานะครับผมสมุนไพรของไทยเรามีเยอะแยะนะครับผมที่จะทำให้ เราสามารถกินต้านนะครับเชื้อโควิดตัวนี้ได้นะครับผมก็ลองศึกษาลองพิจารณาดูขอให้ทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพตัวเองดีๆและก็คนในครอบครัวนะครับผม ดูแลสุขภาพดีๆนะครับผม ช่วงนี้โรคภัยเยอะนะครับผมออกไปข้างนอกนะครับผมก็ล้างมือบ่อยๆใส่แมสนะครับให้รัดกุมนะครับผมกลับเข้าบ้านนะครับผมก็รีบอาบน้ำนะครับผมแล้วก็ ทำตัวให้สะอาดไว้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมแอดมินจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ